สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้เภสัชพี่โหน่งจะมาพูดถึงสีผิวหนังเปลี่ยนไปบ่งบอกว่าเราเป็นโรคอะไรได้บ้าง วันนี้จะมาบอกเบื้องต้นนะฮะว่ากรณีที่เรามีผิวหนังเนี่ยนะครับที่เปลี่ยนสภาพไปจากเดิมเนี่ยนะฮะหรือมีข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นในร่างกายของเราเนี่ยนะครับเรามาดูกันว่ามันจะเป็นโรคอะไรได้บ้าง หรือมีโอกาสที่จะเป็นโรคอะไรได้บ้าง เราจะได้พึงระวังไว้นะครับแล้วเราจะได้ไปพบแพทย์เพื่อไปวินิจฉัยขั้นตอนต่อไปว่าเราเป็นโรคอย่างนั้นจริงหรือเปล่าสีผิวอันดับแรกเนี่ยนะครับก็คือสีผิวซีด ถ้ากรณีที่ผิวซีดเนี่ยนะครับก็กำลังจะบ่งบอกบางอย่างว่าเราอาจจะมีพยาธิสภาพเช่น เป็นโรคโลหิตจาง เราอาจจะขาดธาตุเหล็กทานสารอาหารไม่เพียงพอ ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งได้ 2. ผิวเปลี่ยนเป็นสีเหลือง รวมทั้งมีตาเป็นสีเหลืองด้วยกำลังจะบอกนะฮะว่าเราอาจจะมีปัญหาเรื่องโรคตับนะครับหรือท่อน้ำดีอุดตันได้นะฮะที่เราเรียกว่าดีซ่านนะครับถ้าเมื่อไหร่ร่างกายเรามีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เนี่ยนะครับให้รีบสังเกตเลยนะฮะแล้วรีบไปพบแพทย์เลย สีผิวแบบที่3เนี่ยนะครับก็คือเป็นแบบสีแดงหรือสีชมพูนะฮะบริเวณที่แก้มและจมูกรูปร่างคล้ายๆกับผีเสื้อกำลังจะบ่งบอกนะว่าเราเป็นโรคภูมิคุ้มกันทำร้ายตัวเราเองที่เรียกว่า SLE สีผิวแบบที่ 4 ก็คือมีลักษณะเป็นตุ่มเล็กๆ สีเหลืองๆ บริเวณที่เปลือกตานะฮะกำลังจะบอกว่าเรามีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลในเลือดสูง เพราะฉะนั้นก็ไปตรวจเลือดนะครับเพื่อวัดระดับคอเลสเตอรอลว่าคอเลสเตอรอลเรามีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยขนาดไหน สีผิวแบบที่5เนี่ยนะครับก็คือผิวหนังมีรอยคล้ำหรือรอยดำบริเวณรอบคอ หรือบริเวณขาหนีบนะฮะโดยเฉพาะขาหนีบด้านในนะครับเนื่องจากมีการเสียดสีกันมากจนเกินไป หรือตามข้อพับต่างๆ เนื่องจากมีไขมันส่วนเกินกำลังจะบอกว่าเรากำลังอยู่ในสภาวะที่เป็นโรคอ้วน ผิวหนังมีการเสียดสีกันเนื่องจากมีการทับของผิวหนังเป็นชั้นๆนะฮะก็เลยผิวหนังคล้ำขึ้นกว่าเดิม สีผิวแบบที่6เนี่ยนะครับก็คือมีผิวหนังคล้ำขึ้นโดยปกติแล้วผิวหนังของคนเราก็จะมีสีตามธรรมชาติอยู่แล้ว แต่กรณีนี้เนี่ยนะครับผิวหนังเริ่มมีสีคล้ำขึ้นเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมกำลังจะบ่งบอกนะฮะว่าเราอาจจะเป็นโรคไต เพราะคนที่มีปัญหาเรื่องโรคไตนะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นปัญหาเรื่องโรคไตเรื้อรังระยะท้ายๆเนี่ยนะครับการผลิตฮอร์โมนนะฮะเพื่อไปกระตุ้นไขสันหลังเพื่อให้ผลิตเลือดเนี่ยนะครับไม่สามารถทำได้ดีเหมือนเดิมนะครับทำให้เลือดเราจางลงทำให้ผิวของเราคล้ำขึ้นผิวหนังแบบที่7เนี่ยนะครับก็คือมีผิวหนังที่แตกระแหงมากๆเลยนะครับจนกระทั่งคล้ายๆกับเกล็ดปลาเลยนะครับผิวหนังแห้งมากกำลังจะบ่งบอกนะครับว่าเราอาจจะขาดสารอาหารที่จำเป็นบางตัวเช่นไขมันจำเป็นนะครับกรดไขมันจำเป็น ซึ่งเป็นสารอาหารที่สำคัญมากๆถ้าเราขาดผิวหนังเราก็จะแห้งมากๆหรือกรณีแบบนี้นะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะนะฮะว่าเราอาจจะเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองได้ เพราะฉะนั้นแนะนำนะฮะถ้าเรามีอาการแบบนี้ลองคลำบริเวณคอ รักแร้แล้วก็ขาหนีบต่างๆว่ามีก้อนอะไรหรือเปล่านะครับเพื่อจะเป็นข้อสังเกตเบื้องต้นนะครับว่าเราอาจจะมีเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองหรือเปล่านะครับจะได้ทำการรักษาต่อไปได้หรืออาจจะเกิดจากการติดเชื้อบางชนิดก็ได้นะครับก็ทำให้ผิวหนังเนี่ยนะครับแห้งแตกระแหงเป็นเกล็ดปลานะครับผิวหนังแบบที่8เนี่ยนะครับก็คือเป็นผิวหนังแบบสีขาวเลยนะฮะคล้ายๆขาวแบบกระดาษเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นบริเวณที่ใบหน้าริมฝีปากลำตัวต่างๆเป็นสีขาวอันนี้อาจจะเป็นโรคด่างขาวได้เนื่องจากเซลล์เม็ดสีมีการถูกทำลายไปผิวหนังแบบที่9เนี่ยนะครับเป็นผิวหนังที่มีอาการคันมากๆเลยนะครับคันมากๆจนกระทั่งนอนไม่หลับเลยนะฮะหลายๆคนอาจจะเคยมีประสบการณ์นี้นะครับโรคคันนี้เป็นโรคที่ทรมานมากคุณพ่อเภสัชพี่โหน่งเองก็มีปัญหานี้มากๆเลยเหมือนกันนะฮะคันทั้งตัวคันตลอดเวลาเลยนะครับข้อสันนิษฐานเนี่ยนะครับว่าอาจจะเป็นโรคไตหรืออาจจะเป็นโรคตับบางชนิดได้แล้วก็เป็นจริงนะครับคุณพ่อเภสัชพี่โหน่งก็เป็นโรคไตนะฮะแล้วก็มีปัญหาที่ตับจริงๆเพราะงั้นลองสังเกตดูนะฮะเราอาจจะไม่ได้เป็นโรค2โรคนี้ก็ได้แต่เป็นข้อพึงระมัดระวังไว้หรืออาจจะเป็นโรคเลือดบางชนิดก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าเรามีอาการคันมากๆนะครับก็แนะนำให้ไปตรวจนะครับวิเคราะห์หาต้นเหตุของโรคดีๆว่าเราเกิดจากอะไรหรือเราอาจจะเกิดจากผิวหนังเราแห้งมากๆก็ได้โดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยนะครับจะขาดน้ำมันหล่อเลี้ยงมากๆผิวหนังก็จะแห้งมากๆเลยเพราะงั้นก็แนะนำเนี่ยนะครับอย่าอาบน้ำอุ่นและไม่จำเป็นก็อย่าฟอกด้วยสบู่หรืออะไรต่างๆมากจนเกินไปเพราะผิวหนังจะยิ่งแห้งไปมากกว่านั้นอีกเมื่อเราผิวหนังยิ่งแห้งก็จะเกิดอาการคันมากขึ้นผิวหนังแบบที่10เนี่ยนะครับก็เกิดในผู้หญิงนะฮะที่มีปัญหาก็คือผิวหนังมันมากนะครับสิวขึ้นน้ำหนักตัวเริ่มขึ้นประจำเดือนมาไม่ปกติแล้วก็มีหนวดยาวขึ้นอันนี้เป็นข้อสังเกตเลยนะครับว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องฮอร์โมนในร่างกายที่ผิดปกติได้เช่นมีปัญหาที่ถุงน้ำที่รังไข่เป็นต้นผิวหนังแบบที่11เนี่ยนะครับก็คือเป็นผิวหนังที่เกิดขึ้นบ่อยในเด็กนะฮะผิวหนังมีอาการเป็นจ้ำๆคล้ายๆห่อเลือดเลยบริเวณลำตัวแล้วก็แขนขาซึ่งเกิดจากโรคเกล็ดเลือดต่ำภูมิคุ้มกันตัวเองทำลายเกล็ดเลือดทำให้เลือดออกได้ง่ายแม้ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุหรือกระทบกระแทกอะไรก็ตามก็มีเลือดออกในร่างกายได้ผิวหนังแบบที่12เนี่ยนะครับก็คือผิวหนังที่มีจุดมีไฝเหมือนขี้แมลงวันสีดำแต่ก็โตเร็วขึ้นหรืออาจจะเป็นตุ่มสีชมพูหรือว่าสีแดงอันนี้อาจจะเป็นข้อสันนิษฐานเนี่ยนะครับว่าอาจจะเป็นมะเร็งผิวหนังได้หรือบางคนเนี่ยนะครับเป็นแผลเรื้อรังและก็รักษาไม่หายอันนี้ก็ต้องพึงระมัดระวังเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยนะครับที่เรามีการเปลี่ยนแปลงที่ผิวหนังของเราเราก็ต้องคอยสังเกตดูนะครับว่าผิวหนังมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างแล้วต้องระมัดระวังนะครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือถ้าไม่มั่นใจนะฮะว่าเราเป็นอะไร แนะนำให้ไปพบแพทย์นะครับ เพราะเราคือคนที่ดูแลตัวเราเองได้ดีที่สุดนะครับเพราะเราสังเกตจุดรายละเอียดของเราได้ดีที่สุด หมอบางครั้งมีเวลาที่คุยกับเราเพียงระยะเวลาสั้นๆ เท่านั้นเอง อาจจะไม่สามารถที่จะช่วยเหลือเราได้เต็มที่ถ้าเราไม่ดูแลตัวเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่อยากจะบอกทุกๆคนนะฮะเราต้องดูแลตัวเราเองเป็นอันดับแรกก่อนนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าในร่างกายของเรา วันนี้เภสัชพี่โหน่งก็เลยมาบอก 12 ผิวนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะฮะเราจะได้ระมัดระวังและเราจะได้ไปพบแพทย์ถ้ามีสิ่งผิดปกติเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับอย่าปล่อยไว้นะครับขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับที่กดติดตามช่องเภสัชพี่โหน่งใน TikTok นะฮะและช่อง Fit Coach Thailand ใน YouTube Facebook Instagram ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจโค้ชเภสัชพี่โหน่งด้วยนะครับและใครที่มีปัญหาน้ำหนักเกินไขมันเกินโดยเฉพาะไขมันช่องท้องซึ่งเป็นอันตรายที่สุดเลยนะฮะ add ไลน์มาได้เลยนะครับ @fit เลข9และทักมาหาเภสัชพี่โหน่งนะครับขอบพระคุณทุกคนอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ